สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel แมนๆนะครับ2ตัวล่างนะครับไปแล้วนะครับ2ตัวบนไปแล้วนะครับ คัดหลัก10ล่างนะ2ตัวมา1ตัวนะฮะไปแล้วนะฮะก็ เลขไหลก็ไปแล้วนะครับก็มีสมาชิกท่านหนึ่งบอกว่าเฮ้ยแอด ในกลุ่มแอดบอกว่า เลขไหลเป็น อะไรนะ890หรือ098มันไม่อันเดียวกันเหรอนะฮะแอดไม่แน่ใจนะครับมัน8มันมี8เนี่ยนะขึ้นต้น890แล้วก็012เหรอ012เหรอ010 901เหรอใช่ไหม ใช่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  นะฮะสมาชิก ไหลนะเลขไหลนะอันนี้นอกรอบนิดนึงนะสมาชิก เพราะว่ามันมีสมาชิกบางท่านเนี่ยบอกว่าเอ้ยแอด เลขไหลอ่ะ มันใช้ได้2ตัวเลยนะสมาชิกมันใช้ได้2ชุดเลยนะ ชุดที่890นี่ก็ใช้ได้นะฮะ ชุดนี้ใช้ได้นะแล้วก็3ตัวมา1ตัวนะครับเรียกว่าเป็นเลขไหลในงวดนี้ชุดนี้นะแล้วก็อีก1ตัวก็คือ901นะฮะ มันมี2ชุดนะฮะ มันมี2ชุดที่แอดบอกไปอ่ะ นะฮะมันก็เดินดีทั้งคู่นะครับอันนี้ก็80890นะครับ มี890เนี่ยให้ดูแล้วมันมา9งวดนะฮะ901เนี่ยก็0มา9มา1มา0นะมา1 0มา9มา0มา0มา19นะครับก็ แล้วแต่นะฮะแล้วแต่สมาชิกนะฮะลองเลือกดูแล้วกันนะครับเพราะว่า มันก็มาได้ทั้ง2หน้าแหละนะครับมาได้ทั้ง2หน้าก็ดูย้อนหลังไป 7-8 งวดก็เหมือนกันนะครับเข้ามา 7-8 งวดเหมือนกันนะครับเลขสำหรับเลขไหลนะฮะใครที่จะใช้890ก็ได้นะครับ ใครจะใช้901ก็ได้ก็ตามชอบนะฮะตามชอบแต่ว่า3ตัวนี้นะฮะ3ตัวนี้มา เข้าดีนะครับเรียกว่าเข้าดีดีกว่า เรียกว่าเข้าดีเหลือเกินนะฮะมาดีเหลือเกินในช่วงนี้นะฮะก็ลองพิจารณากันดูนะฮะ ส่วนเลข5ตัวนะฮะ5ตัวมา2ตัวล่างเดี๋ยวสมาชิกรอสักแป๊บหนึ่งนะฮะรอสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าแอดก็ยัง ไม่เต็มที่นะเพราะว่ามันมี สูตรที่รอลงอยู่เนี่ยค่อนข้างที่เยอะเพราะว่างวดนี้อยากจะอัดให้มันเยอะสุดๆนะครับเพราะว่าสมาชิกบอกว่าแอดหายไปนานเนี่ยนะครับทบมาให้เลยนะฮะอันนี้จัดไป <laughs> เลขไหนก็ตามนี้นะฮะใครจะใช้สูตร1สูตร2นะฮะก็แล้วแต่สมาชิกละกันนะครับ หลัก10ล่างนะฮะวิ่งล่างตัวเดียวนะจริงๆแล้วสูตรนี้เป็นวิ่งล่างตัวเดียวแต่ว่าอัดแถมให้นะครับเพราะว่า ช่วงหลังๆนี้มันมาที่หลัก10นะฮะกี่งวดอย่างนั้นก็สมาชิกก็ลองไปเช็คกันดูแล้วกันนะครับแต่ว่าที่อยู่ในหน้ากระดาษนี้ก็ 5-6 งวดนะครับ งวดที่ผ่านมาออก58นะครับ เดินที่หลัก10ไหมนะครับเดินที่หลัก10ไหมก็เดินนะฮะยังทำหน้าที่ของมันได้ดีอยู่นะครับ มาที่หลัก10นะครับเดินต่อนะฮะตามได้ส่วนนี้ยังตามได้อยู่ <laughs> ก็ตามได้แหละเนาะเพราะมันเข้านะครับถ้ามันไม่เข้าก็ถูกด่าอีกอะ <laughs> สูตรนี้นะครับได้อะไรนะฮะวิธีการคำนวณยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวจะมีหลัก10แล้วเราต้องมีหลักหน่วยขั้นท้ายด้วยนะครับเผื่อว่าสมาชิกจะได้ดูไปพร้อมกันเลยว่าเฮ้ยจะได้ไม่ต้องไปหาตัวอื่นนะครับหรือว่าถ้าใครไม่ชอบตัวใดตัวหนึ่งก็ใช้เลขของตัวเองก็ได้นะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับเอาตามชอบของสมาชิกนะฮะพยายามทำให้มันถูกใจทุกคนนะครับแอดก็ ทำไปตามเนื้อผ้าแหละนะฮะอันไหนที่มันทำให้ได้นะครับแอดก็ทำให้เลยยินดีนะฮะยินดีนะครับน้อมรับคำติชมนะฮะด่าได้นะฮะแต่อย่าแรง <laughs> อย่าด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ รักแอดชอบแอดก็ กดไลค์กดติดตามกด สั่นกระดิ่งกดหัวใจไว้ให้กันด้วยนะฮะ ถูกไม่ถูกยังไงก็ลองเม้นต์กันใต้คลิปดูนะฮะอยากจะรู้เหมือนกันว่าสมาชิกเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะสูตรนี้นะจากสูตรใช้อะไรบ้างนะใช้หลักหมื่นนะครับ1ครั้งนะครับหลักหน่วย1ครั้งนะครับแล้วก็ หลักร้อยนะฮะหมุนหน้าครั้งที่2นะครับ1ครั้ง แล้วก็หลัก10นะฮะ หมุนท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับหมุนท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกที่1คงที่นะครับสูตรก็จะมี1 2 3 4 5 6มี6หลักนะฮะแล้วก็บวกตัวคงที่ด้วยก็จะเป็น7นะนั่นเองนะครับ5บวก6นะฮะเท่ากับ11 5บวก6เท่ากับ11ลงท้ายด้วย1นะฮะ1บวก6 1บวก5เท่ากับ6 6บวก10เท่ากับ16นะฮะลงท้ายด้วย6 6บวก5 6บวก5เท่ากับ11ลงท้ายด้วย1 1บวก1เท่ากับ2นะครับ ได้2นะฮะในงวดวันที่17เดือน1 6 6เขาทวนอีกทีไหม <laughs> กันไว้นะฮะ5บวก6เท่ากับ11ลงท้ายด้วย1นะฮะ1บวก5เท่ากับ6 6บวก5เท่ากับ11 1บวก5เท่ากับ6 6บวก5เท่ากับ11 มันก็อยู่แถวๆนี้เนาะ11บวก1ก็เท่ากับ12นะฮะลงท้ายด้วย217นะฮะ1/66นะฮะจะมาไหมเลข2ก็ฝากสมาชิกพิจารณากันด้วยนะครับ นะฮะ10ล่างนะฮะเดี๋ยวเรามาจับคู่นะฮะกับ วิ่งล่างตัวเดียวก่อนนะครับเพราะว่า อันนี้10ล่างตัวเดียว นะครับ แล้วก็วิ่งล่างนะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับ สูตรนี้ก็เฮ้ยสูตรนี้ชน5เหรอ ชน5ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยฮะ แต่ถ้าชนก็คือได้ตัวเดียวนะสมาชิก นะก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยได้ชนกันนะเห็นปะ70 64 00มีชนงวดนี้แล้วก็มา14นะฮะ ก็มาชน5เดี๋ยวถ้างวดนี้มันไม่ชนก็น่าจะได้เป็น จับชุดเป็น2ตัวนะครับแต่ถ้าชนก็ตัวเดียว <laughs> โอ้ยหนาว เริ่มหนาวกันแล้วสมาชิกหนาวกันไหมทางบ้าน ชุดหน้าจากสูตรได้อะไรนะครับได้อะไรไปคำนวณกันเลยนะครับ นะครับจากสูตรใช้สูตรอะไรบ้างนะครับใช้สูตรอะไรบ้างเดี๋ยวเรา ไปคำนวณกันดูนะครับ การสีแดงไปไหน สูตรให้ใช้นะฮะหลักพันหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบหนึ่งครั้ง แล้วก็หลักหน่วยนะฮะหมุนหน้าครั้งที่1 หนึ่งครั้งนะฮะบวก9คงที่7 6ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ7บวก6เท่ากับ13 7บวก6 7บวก6เท่ากับ13 3บวก7เท่ากับ20นะฮะ20 20บวก9เท่ากับ29ลงท้ายด้วย9เนาะ สังเกตดูนะ รู้สึกว่าหวยมันจะอยู่แถวๆเนี้ย หลายสูตรแล้วนะสมาชิกมันอยู่ที่229988เนี่ย นะครับ7 6 13นะฮะเป็น20เป็น20บวก29นะครับก็ได้9ตัวเดียวนะครับ ในงวดนี้นะฮะหวยไม่ชนนะครับหรือเปล่านะฮะยังไม่ได้ดูตัวนั้นเลยบอกไม่ชนแหละ ไม่ชนนะครับ92นะฮะ92 2992นะฮะหางเดียวเลยนะครับก็จะเป็นชุดไหนที่มาก็ลองพิจารณากันดูนะครับโดยปกติแล้ว2สูตรเนี้ยมันไม่ใช่สูตร ปักหลักนะฮะแต่มันจะเป็นปักหลักเฉพาะสูตรนี้นะฮะ สูตรวิ่งล่างหลัก10นะฮะมันจะปักหลักเฉพาะชุดนี้นะฮะแต่ว่าชุดนี้มันไม่ค่อยปักนะฮะแต่ว่าอาศัยว่าถ้ามันชนกันนะครับอย่างว่าเนี้ยถ้ามันไม่ชนก็มาอย่างนั้นมันก็มาคู่แหละแต่ถ้ามันชนนะก็จะได้เป็นตัวเดียวนะฮะก็ ในงวดที่ผ่านมามันชน5นะครับในงวดวันที่30เดือน12นะครับมันชนที่5ก็จะได้เป็นหางเดียวนะครับ ก็อยู่ที่สมาชิกแล้วกันนะฮะอยู่ที่สมาชิกแล้วกันนะฮะอยากให้มันชนไหม ถ้าไม่อยากให้ชนก็ได้92นะฮะ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าชอบตัวไหนหรือไม่ชอบตัวไหนนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่สมาชิกเลือกใช้นะฮะแอดก็ไม่สามารถที่จะบังคับทุกคนได้นะครับแล้วก็แอดก็ไม่สามารถที่จะทำตัวเลขให้ออกมาให้มัน เป๊ะ เหมือนกันนะครับมันเป็นเฉพาะแนวทางในงวดแต่ละงวดเท่านั้นนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ